เทปคาสเซ็ตพี่น้อง เทปคาสเซ็ตนะ เนาะ โอ้ โอ้เอาม้วนใส่อย่างนี้เนาะ โอ้โหอย่างนี้เนาะโอ้ โอ้เอาม้วนออกอย่างนี้นะ โอ้ หักถือว่า กดเล่นนะ ไม่เล่นเลย ป๋าบอกว่าป๋าท่านบอกว่าเสียงดังไม่เท่ากันแต่ไม่เล่นนะ ไม่เล่นไม่เล่น ทำไมไม่เล่นเนาะ นั่นนั่นเล่นแล้วเล่นแล้วอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ยมันเร็วเว้ย โอ้มันเร็วเว้ยเร็วโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ลูกบิดนี้เดี๋ยวอยู่ไหนเนาะอยู่ในกล่องนี่ไงเนาะเนาะ อันนี้ไมค์เนาะ อันนี้ลายนี่คืออะไรวะ ลายน่าจะเป็นสัญญาณเข้าตอน record นะเอ้ยตัวนี้มัน น่าจะเป็นด้านนี้เสียงไม่ออกโอ้โหแต่เล่นเร็วมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ยัง สวยงามนะครับ ตัวนี้มาอย่างนี้นะ น็อตมาไม่ครบนะครับน็อตที่พื้นมาไม่ครบ อันนี้เอาไปทำอะไร เขาบอกรีโมทนะ น่าจะเป็นรีโมทปุ่มอะไรต่างๆที่เสียบออกไปแล้วไปสั่งเปิด ที่ไกลออกไปจากตัวเครื่องนะเป็นรีโมทแบบสายนะคิดว่านะ นี่รุ่นนะครับ RC 1718นะน่าจะเป็นรุ่นรีโมทนะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ GXC 5700 ผลิตในประเทศ ญี่ปุ่นโว้สามารถที่จะเลือกกำลังไฟได้ไม่ว่าจะเป็น110ถึง120หรือว่า220ถึง240ได้ สายพานมันหลุดนะครับนี่ผมมันมีเหล็กอยู่นี่นะผมก็หมุนออกมาเป็นสายพานเนี่ยนะเปเรตเปียดอยู่นี่ สายพานแบนนะครับนะ เดี๋ยวขึ้นสายพานก่อนมันขึ้นยังไงวะสายพานผมไม่เคยซ่อมนะพูดถึงนะ เอาแล้วผมจะไปซ่อมเทปได้ยังไงวะเนี่ย ยังไงล่ะครับ <laughs> ข่อยสิเฮ็ดแนวได้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อันเทปนี่อีหลีได้ ย่ายที่เบิ่งคลิปวิดีโอผมซ่อมบ่เป็นเทปนี่ เป็นจังไดล่ะนี่ <laughs> ก็เป็นเทปนะครับเพื่อนๆ ผมก็เห็นจุดเสียเป็น C เสื่อมนะครับ ตอนส่งมานี่ตัวนี้หลุดออกเลยนะ วอลลุ่มตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดนะครับเป็นรอยเลยนะครับ ผมคิดว่าเครื่องนี้น่าจะสวยมาก ตัวนี้น่าจะเป็นรอยในกรณีที่ตอนส่งมานะครับ สวยจริงๆนะครับเครื่องนี้ โอ้โห ผมบอกเลยว่าผมซ่อมไปไม่ไหวนะ ถ้าเป็นมากกว่า C เสื่อมที่ผมหาเจอนี่ผมคงทำไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ แต่ก่อนนี้เวลาเปิดแล้วเสียงมันจะ ไม่ออกไปข้างนี้เนาะข้างนี้นะครับ เสียงจะกรีดเบานะครับ เดี๋ยว แต่นี้ก็ออกแล้วล่ะนะครับแต่เสียงไม่ค่อยใสมันต้อง ตามดูก่อนว่าจุดไหนของเทปเนี่ย <laughs> ใช่นะครับเพราะว่าเป็นเทปที่ น่าจะนานแล้วนะครับตัวนี้ น่าจะนานมากแล้ว มันจะมีจุดที่เสียงชัดเจนอยู่นะครับสำหรับม้วนนี้นะครับ ได้มา2ม้วนนะครับ โอ้แรงเลยทีนี้แรงเลยจุดนี้แรงเลยครับแรง แรงเลยครับจุดนี้ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้นะใช้งานได้แล้วได้มาดูภายในนะครับจุดที่เกิดปัญหาแล้วผมก็หา ลำบากมากเลยจุดเสีย ก็คืออะไหล่เขาเป็นตัวแบบนี้นะครับ ผมก็ เห็นเป็น C นะครับ C ตัวสีฟ้านี่นะครับ เสียในลักษณะของการรั่วนะครับวัดแล้วมีความต้านทานนะครับเพื่อนๆวัดแล้วมีความต้านทาน พอดีว่าทางเจ้าของเครื่องนี่เอาอะไหล่แท้มาให้ผม ได้ดำเนินการเดี๋ยวถอดใส่ลองดูอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ก็คือ อะไหล่แท้นะครับนี่ได้มานะครับ โอ้นี่มันเป็นรุ่นไหนก็ไม่รู้เลยนี่โอ้โหนะครับเนี่ยนะครับ ก็เลยได้ถอดจากนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ได้เลย เพื่อนๆลองสังเกตนะครับในส่วนของอะไหล่นะครับเพื่อนๆอะไหล่ในเครื่องนะครับเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการทำงานของเทปเนี่ยนะ ไม่ค่อยได้เข้าใจเลย นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้นี่เกิดก่อนที่ผมจะเป็นช่างนี่น่าจะหลายปีนะครับ ถ้าไม่ใช่ว่า ตัวนี้ที่ผมหาเจอนี่ถ้าเป็นเสียตรงอื่นนี่โอ้ผมก็คงจะไม่ไหวนะเพื่อนนะ ไม่ <laughs> เป็นงั้นนะไม่ใช่ว่าจะซ่อมได้ทุกงานนะครับมันไม่เป็นแบบนั้นนะไม่เป็นเลยนะครับแบบนั้น นะครับแล้วก็ระบบเนี่ยโอ้โหนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำนะผมว่าในช่วงนั้นนะครับเพราะว่า คุณเพียงสัมผัสเบาๆคุณก็สามารถที่จะสั่งเปิดได้แล้วโอ้โหนะครับ ไม่ธรรมดานะแล้วก็ เอาเทปออกนะเพื่อนดูตรงนี้ นี่นะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยเอาม้วนเทปออกมานะครับ โอ้โห แล้วทีนี้ก็เอาอีกม้วนเดี๋ยวมีม้วนสำรองมาด้วย แต่ว่าตอนนี้เป็นรายการธรรมะนะเนี่ยรายการธรรมะ นะใส่ไป นะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม โอ้ตัวนี้ไม่มีเสียงออกด้านนี้เลยนะ เอา <laughs> ไม่มีรายการนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นม้วนเทปที่บันทึกเสียงมานะครับอาจจะไม่ได้บันทึกเสียงมาทางด้านนี้ ลองตัวนี้บ้างนะครับ
เธอพัฒนากาย
โอ้ไม่มีเสียงเลย เอาว่ากันไปนะครับ นี่ก็คือเทคโนโลยีตั้งแต่นานแล้วนะครับเพื่อนๆนานมากแล้วผมเกิดคงไม่ทันแล้วครับตัวนี้ โอ้แรงเลยแรงเลยแรงเลยเอาว่ากันไป ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นเวลาในเส้นเทปนี่เนาะ เพลงไหนอยู่ตรงไหนเราก็จือเอานะเนี่ย จือเอา <laughs> นะครับเวลาเราก็ดูจะถอยไปกี่นาทีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ โอ้มันเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากนะครับ เวลาส่งกลับนี่ผมก็คงจะต้องดำเนินการ แพ็คดีๆนะตัวนี้สวยงามนะครับสวยงามมากนะเพื่อนนะสวยสวยจริงๆนะครับนี่ยังไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับ ว่าจะไม่มีก็มีอยู่ <laughs> เล็กน้อยนะครับตัวนี้ แต่ยอมรับว่าสวยนะครับ นี่ดูครับล้ำมากนะเพื่อนนี่เอาให้ดูนะครับ โอ้ล้ำจริงๆนะ โอ้ยเสียงเบาเว้ย นะครับ เนี่ยมันก็ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะบางทีบันทึกมาบางทีบางจุดเสียงเบาบางจุดเสียงแรงนะครับ ตอนนี้เสียงแรงมาแล้ว โอเคนะครับนะโอ้ยสวยสวยสวยมากครับ โอ้นะครับนะเพื่อนได้ทำการกันขอบต่างๆนะครับนะกันขอบนะครับนะอันนี้คือพลาสติกกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นก่อนมีกันฝุ่นนะครับนะกันฝุ่น แล้วก็กันกระดาษกาวจะไปติดที่ตัวเครื่องนะครับนะแล้วทีนี้โฟมพวกนี้เนี่ย ป๋าท่านก็ห่อมาในเครื่องนั่นแหละครับแล้วทีนี้ผมก็กันขอบต่างๆนะ กันไว้แล้ว เผื่อความผิดพลาดในการส่งกลับแล้วมันจะทำให้ขอบนี้หมดสภาพ ขอบนี้เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะเอาโฟมมาใส่นะทีนี้นะโฟมมาใส่ตรงนี้แล้วก็พันเป็นมัมมี่เลยแล้วทีนี้ก็ไปที่ขนส่งบริการขนส่งอะไรต่างๆก็จะมีอุปกรณ์นุ่มๆอะไรจะมาห่ออีกทีนึงนะโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะไอ้ส่งเครื่องพวกเนี้ย นั่นแหละครับก็เลยผมไม่ค่อย รับในงานที่ส่งมานะเพราะว่าอย่างนี้มันจะต้องส่งกลับมันส่งไปส่งมาเนี่ยมันต้องห่อให้มั่นคงนะเพื่อนโอ้โหนะครับนะเดี๋ยวผมทำเป็นมัมมี่ไปที่เรียบร้อยนะเพื่อนนะห่อนะครับเก็บขอบนะครับนะเก็บขอบนี่ก็สูงขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาเอาไปใส่ในกล่องนะ กล่องก็จะอยู่อย่างงี้นะแล้วก็จะมีอะไรมายัดก็วานไปอุปกรณ์นุ่มๆอีกเสริมอีกก็ได้นะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเก็บขอบแล้วนะครับนะเก็บขอบแล้วคงไม่เป็นไรแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เอาโฟมใส่ ถ้าเกิดว่าผู้บริการขนส่งจะแกะดูข้างในเครื่องนะเป็นที่ต้องสงสัยนะครับว่าห่ออะไร ผมว่าแย่เลยนะครับนะเพราะว่ามันจะห่อได้ไม่เป็นอย่างนี้ผมเก็บขอบอย่างดีนะ ว้ายนะเป็นมัมมี่ สุดยอดมาก นะครับกรณีซีรั่วนะเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนมาดูหน่อยนะครับ ซีตัวนี้นะครับโอ้ยซีหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะ ครับ นี่มันรั่วนะ ไม่เห็นขึ้นเลยเว้ย เห็นไหมครับ ปกติแล้วจะขึ้นแล้วลงนะตอนนี้มันจะขึ้นค้างเลยครับ เห็นไหมครับเป็นความต้านทานค้างเลย ปกติซีพวกนี้ก็จะขึ้นแล้วลงนะครับ จะดึงดืดนะครับแต่ว่าเนี่ยครับโอ้โหวัดคูณหนึ่งอะไรไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นนะ นี่มันรั่ว นายไม่ ปกติต้องดึงดืดนะครับ